เห็นหน้า
เห็นหยังอยู่ เห็นแล้ว แขนได้อยู่
ฮะ
ขนมจีนหนึ่งจับ น้ำยาด้วยครับ คนเก่ง
ขนมจีน
มาค่ะ ทานขนมจีนค่ะ อร่อยมาก แซ่บเวอร์ค่ะ
จับหนึ่ง จับหนึ่ง อุ้ย อันนี้กินบ่หมด
กินเบิด
จับหนึ่งลูก จับหนึ่ง
มันเสียใจ มันเฮ็ดให้แล้ว
โอ้ มันจากร้านแล้ว กินเบิดเด้อ